โอเค กูปรับให้แบบ impostor เล่นง่ายเหี้ยๆถ้าไม่ชนะกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ แล้ว vision คนเล่น ได้
ได้ได้ quest
I like it cut G.
ไอ้เขียวเนี่ยมันเป็นตัวบาทของกูเนี่ย
Yeah, boy.
จะว่าไป
อืม อืม เดี๋ยวไปไหนวะ
เอ้าให้กูตามมึงตลอดเลยเหรอ
ไปปิดทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปท้าก่อนไปทำท้าที่นู่นอืมใช่
ครบแล้วใช่ปะ
ใช่
เออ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 
เออเออเออมันกลัวมึงอ่ะ
คือตอนนี้มันอยู่
ขาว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 เคลียร์ขาวเคลียร์ขาวขาวอยู่คนเดียวจุดสตาร์ทจุดสตาร์ทจุดสตาร์ท เร็วเร็ว
เรียบร้อยนานอยู่นะใช่ไหม
ไปห้อง communication ดีกว่า
เดี๋ยวแนะนำอ่ะเวลามึงปิด นั่นแหละ
เฮ้ยไป
เดี๋ยวรีบไปรีบไปรีบไป
รีบไปโบยศพรีบไปโบยศพตัวไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
วะ
โอ้โห
จำไม่ได้
เอ้ยนี่ไงไอ้ลิลิฟิวไอ้ลิลิฟิวดักปู
China was
เฮ้ยต้องรีบฆ่ามันก่อน
ต้องรีบฆ่าต้องรีบฆ่า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตัวตัวลังท้ายอ่ะเออตัวนั้น
ไม่มีอะไรแค่อยากกดเฉย
เอาไอ้เหี้ยนี่ออกยานไปไหม
ๆหายไปไหนอ่ะ
อะไรเนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว วะ กูเห็นสีส้มๆอ่ะกูเห็นสีส้มอ่ะ
กูเนี่ยกูเห็นศพเนี่ย
ไม่ไม่กูเดินออกไปจากพี่ปอมแป๊บเดียวพี่ปอมตายอ่ะสีส้ม
พร้อมคุยตู่
สีส้ม
กูเห็นศพพร้อมคุยตู่
ไม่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 
เฮ้ย
รอดไปรอดไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเคฟเคฟเคฟไอ้เคฟไอ้เคฟไอ้เคฟ
พูดความจริง กูเดินมาไก่เดียวกูเห็นได้เดียว
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเคฟอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยสีดำไอ้เหี้ยสีดำไอ้เหี้ยสี
แดง
ดำเปล่า
ไม่
ไอ้เหี้ย อ้าว หาย
หายแล้ว
ตกใจสัตว์
เอ้า
ต่อหน้ากูเลย
กูกูพอจะรู้แล้วว่าใคร
ต่อหน้ากูเลย
ไอ้เกมมันเดินมาคู่กับไอ้น็อตแบบเมื่อกี้
ไม่ต่อหน้ากูเลย
พี่นิกเหรอ
ไอ้คนที่โดนกล่าวหาคุณพี่ไม่ตอบโต้อะไรเขาหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็รู้ว่าใคร
เฮ้ย
Victory
ไว้ไว้ไว้ฆาตกร
ใครเป็น
ไม่กูไม่เคฟแน่ๆเลยว่ะ
ใช่ใช่
เคฟอีกแล้วเหรอ สามรอบติดแล้วนะ
มันติดกันอย่างกับปลาทูกูจะไปฆ่าพวกมึงยังไง
ไอสัตว์ เหี้ยแล้วกูรูดบัตรอยู่
กูว่าน็อตกูว่าน็อตมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มึงโหวตกูได้เลย
ถ้าโหวตน็อตแล้วไม่ใช่อ่ะเราต้องวิ่งหนีแบบวิ่งเลยเว้ยวิ่งเลยเว้ย
เลยเว้ย
ตาไส้
แน่นอน
ไอ้ไอ้ชิบหายจบ
ตาไส้
รู้แล้วใคร
I like it 科技。
ไอ้เหี้ย
ความจริง ผิดแล้ว
โต
อ้าว
อ้าวเหี้ย
เหี้ย
เหี้ยแล้ว
เหี้ยแล้ว
อ้าว
เหี้ยแล้ว
I like it 科技。
ไม่สีขาวก็สีแดงอ่ะตามตามหลักฐานที่มีอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไปโหวตไอเดียว
เอ้าอะไรกูไม่เห็นศพเลยกูลูกการ์ดอยู่
เอางี้เดียวเดียวฟังกูเอางี้เอางี้ skip ตานี้และเดียวมึงอยู่กับกูอยู่กับกูยาวๆ
ได้
เอาป่ะ
ได้กูจะตามติดตูดมึงเลย หาสีขาวเปล่า
อะไรเมื่อกี้กูยังเดินติดตัวมึงอยู่เลยไม่เห็นเหรอ
ไอ้เหี้ยปอม ว่าแล้ว
เออหมาติดกระเป๋าของนายตายยังไงล่ะ
มาหมาติดกระเป๋า ว่า
คืนคืนกูด้วยสอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ด้วยไม่ตอบ
คืนกูด้วยสองร้อย
เป็นตั้งแต่แรกเจอกัน
บ๊ายบาย อิมบอ
ไอ้เหี้ยปอมกูอยู่กับไอ้ปอมตลอด
ไม่ได้หรอก
ตลอด
เดี๋ยว
lollipop lollipop lollipop
บัตรเรียกควาย
มึงเป็น lollipop
เออ
มึงมานี่มึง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 นี่ ไปมึงไปมึงไปอยู่ดีควยไปไปไปเล่นน้ำไปไอ้เหี้ย
อย่ามาเกากูอย่ามาเกากูอย่ามา
เออ อ๋ออ๋อเดินจูงมือกันแล้วเอา
เอาโดนหนีบ
เอา
โดนหนีบ
เอา เอา
เอาไอ้โดนท่ากูจะได้
ทำไมกูตายอ่ะ
ไอ้โดนโดนหนีบ
ไม่ทำอะไรให้ไม่ทำอะไรปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
นี่กูไม่ดีกูไม่ดี ไอ้กูไม่ดีนะเว้ยกูไม่ดีนะเว้ย กูไม่ดีนะเว้ยช็อตช็อตแม่งเลยช็อตแม่งเลย ช็อตแม่งเลยกูอย่ามายุ่งกับกู
เอ้า
เอาเอาจอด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  อู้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 ลงน้ำ ไอ้นอนแม่งดักสปอนกูเออไอ้เหี้ยมาเดียวเท่านั้น
แมวปั่น ที่ดูดซ่วมที่ดูดซ่วม ที่ดูดซ่วม มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนที่ดูดซ่วมยัดตูดมึงแน่ เฮ้ย
วิ่ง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  วิ่ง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 
ไปไหน
วิ่ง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 
ไปไหนอ๋ออยู่ในห้อง
อ๋อพักเหนื่อยพักเหนื่อย
หนังสือแช่แข็งอืมยัดตูด มานี่มานี่อ๋อ
ไปทางกูเลยเย้ย ปล่อยกู
เอาไปกูดิ
ปล่อยกูปล่อยกูอ่ะปล่อยกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนปืนเอ้า
จริงเก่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 งไหลลงน้ำไปเลย
เอ้ากูจมเอ้ากูจมน้ำไปเอือ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไป
ไอ้วาย
ไปไหน
แมวลงได้ โอ้โหลงน้ำไปเลย
คนน่ารักเลย
มันน่ารักแล้วมันก็สนุกอะ เหี้ยต่อยแม่งต่อยแม่ง มวยมวยมวย
จะหมัดจะมวยจะกูโดน
เกมจบไม่จบอะครับมวยอะครับ มวยอะครับ
ไอ้มาเป็นบอล you pick the wrong house fool you pick the wrong you you pick the wrong house fool you pick the wrong
กูแตก
มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ เฮ้ยดอกจิกเหรอ
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็ช่วยมันโยนมันลงไปสิ จะมาโยนกูทำไมเอื้อแล้วไม่ต่อยกูหลับสองรอบเลยนะไอ้เหี้ยเหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูหลับอีกแล้ว เหี้ยนี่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 อะไรอ่ะเหี้ยนี่อะไรอ่ะอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะครับอะไรครับ เอาไงครับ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 
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยกูหลับไปแล้ว
ต่อยกู
ก็มาดิครับ ไอ้เหี้ยช็อตกูไอ้สัตว์
กูมาแล้ว
เออเดี๋ยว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 อันนี้ดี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 อันนี้ดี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 อันนี้ดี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 อันนี้ดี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  มันมันดักรอไว้เนาะไอ้น็อตเทคไอ้น็อตเทคตัวนั้นตัวตากู
เฮ้ยเฮ้ย หล่นหล่น
เหี้ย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  แม่ง
เย้
ชอบว่ะ เกมไม่สนุก
สนุกมาก
เปลี่ยนตัวดีกว่า
กูมาแล้ว ใส่ สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวเนี่ยหมดสายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวเนี่ยหมด สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวเนี่ยหมดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มาดิมาดิเข้าไป มาดิครับเอ้ยเมื่อกี้โอ้โหยืนคอนหน้ายู่เลยครับหน้ายู่ไปเลยยู่ไปเลยอ่ะ
แมวจะเข้หมา
เฮียโคตรคูล ยูไปดูว่องเขา
เรา
ยูไปดู
เรา เปียมันไอ้ไอ้แล้วมันเล่นกูก่อนไอ้เหี้ยไอ้แล้วมันตีซ้ำกูตายเลยแบง
จระเข้ปั่นอยากกินจระเข้ปั่นเหรอครับ ไป
ตายหมดเลย
สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เด็ดได้หมดสายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เด็ดได้หมดมาเร็ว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 มานี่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 อุ้ยอุ้ย สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เด็ดได้หมดมาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย มันแรง
ดิ้นเลยดิ้นเลยดิ้นเลย
มันดิ้นเลยเว้ยเลย เออเออเออ
เออ โอ้แล้ว
ปล่อยไปกูปล่อยกูใส่ใส่ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด ใส่ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดใส่ไม่เกี่ยว ไป
ตายนะเดี๋ยวตาย
ไปเอาเอือ กูแตก
สปิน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 เออเต็มหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะอัคคีเพลิง อัคคีเพลิงนี่ มานี่มานี่มานี่ไอ้แมวเหี้ยมานี่ อุ้ยอุ้ยมันตีท้องกู
มึงอ่ะ
ใส่เดี่ยวได้หมด
สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เดียวนี่หมด
ไปเลยเอ้ยไอ้เหี้ย เอากูแดกแทนอะไรวะนั่นอ่ะ
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่ารู้
เอือ
ทีเดียวรู้เรื่อง
มึงมานี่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 มึงจะอย่าห้ามกูอย่าห้ามกูอย่าห้ามกูมึงมานี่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  อย่าห้ามกูอย่าห้ามกูเอาเอาไปอยู่ไหนเนี่ย เอาเอากูหายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปซ้ำไปซ้ำก่อนไปซ้ำก่อนดิไปซ้ำมันก่อน
เฮ้ยไอ้เชี่ยโมเชี่ยนี่มัน อุ้ย โอ้ย
ช็อตไฟฟ้า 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 ช็อตไฟฟ้า
เอือ
เหงื่อ
เฮ้ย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 รีบขึ้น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 
ไอ้เหี้ย
บอกเปิ้ลจระเข้
Minecraft. I like it cut, G.
ไป คนน่ารักเลย ปล่อยปล่อยกูไปปล่อยกู โอ้ยกูตาย ชิมชิม
แมวจ๋าแมวจ๋า
กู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 โดนปั่นตาย โอ้
โดนแรงไอ้เนี่ยเราจรวดอ่ะ
ปีนปีนเฮ้ยปีน เกาะเกาะเกาะ เอาเอากูอยู่ใต้ท้องเรือเอาชิบหายแล้วเอือ
เอา
มึงลงมานี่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 
มาดิครับมาดิครับใส่เดี๋ยวได้หมดใส่เดี๋ยวได้หมดนะครับใส่เดี๋ยวได้หมดนะครับมาดิครับมาดิครับใส่เดี๋ยวได้หมดนะครับเออมาดิครับมาดิครับ
อุ้ย
มาดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิ
ให้ปัดให้ปัด
มาเร็วโต
ไอ้เกาตูด
ตูด
แมวเกาตูด เกาตูด
อ๋อเปลี่ยนสีได้
เฮ้ยบิ๊กสมอลยูบิ๊กเดอะรองเอาฟู
จุ๊บปิ๊กเร็ว
แอบบี้
หลอดเต้ ไดโนเสาร์ไม่น่ารัก
เออ เออโตไปเลย
โอ้ไม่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 
หยุด
กูวิ่งไปไม่ได้ ลาก่อน
สายพันธุ์ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
ทางมันยาวไป
เอาเอาเอา
เอา เอาเอาคนที่สลบชนะเอา
โอ้ย
เออลงไป เออไปพร้อมสุลุน โยกหัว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  จี โยกหัวโยกหัว ไอ้โยกหวนโยกหวนโยกหวน
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
โยกหวนโยกหวน
ใส่ความไม่เกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมด
ไอ้โยกหวนโยกหวนเนี่ยวิ่งวิ่งหนีโยกหวนเนี่ยโยกหวน ไอ้โยกหวนไอ้โยกหวนโยกหวนไอ้โยกหวนโยกหวนใส่จอเออไอ้เต็มจอเลย โยกหัวใส่กล้อง โยกหัวใส่กล้อง
นี่นี่
นี่นี่นี่โยกหัวใส่กล้องโยกหัวใส่กล้อง โยกหัวใส่กล้อง ปล่อยกู้ปล่อยกู้ เอ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดอะไรกันไอ้น็อตมันหยุดเจ้ากูดิ หยุดไอ้น็อตมันหยุดเจ้ากูทีอ่ะ หยุด หยุดด้วย
นี่ยังเป็นตัวเลย ตัวมันก็อยู่เยอะเลยแต่ ไอ้บิ๊กสโมก
น็อต ไอ้น็อตหยุดด้วย
พี่ปอมโดน
ไอ้เหี้ยกูดิ้นแบบขโมยกู
มาเร็วมาเร็ว วันนี้ไป คนคนคือผู้โชคดีไอ้เหี้ยมันอยู่รอด มันอยู่รอดมันอยู่รอด
เดี๋ยว
งำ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 
เอว
ไปอะไรกันตรงนั้น
งำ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  ไม่ไหวแล้วโตไม่
โต
น็อตน็อตกูไม่ไหวแล้ว
มึงดูมึง
ช่วยกูด้วยน็อตกูไม่ไหวแล้ว
มึงดูนี่
งำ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 
โอเคมาแล้ว แล้วมันรูดเสา
ก็ถ่ายรูปเสา
ถ่ายรูปเสา
เนี่ยก่อคนน่ารักเลยอ่ะ
บันนี่เกิลของจริง
จับหัวมันอ่ะแล้วก็
ชน
ทำแบบผม
บาร์บีคอนหมุน
บาร์บีคอน มึงเมน
ชาละวัน
ชละวัน
อย่านะ
ไม่จระเข้แต่มึงว่ายน้ำไม่เป็น
ชาละวันไปเลย อืม ยิ้มพักเหนื่อย
มีพักเหนื่อยเลย
ไอ้บาร์บีคอน
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูล้มแล้วนะที่กูเกาะกับเกาะพื้นอยู่เออ ไอ้เหี้ย ตีลังกาเลย